การสื่อสารพฤติกรรมพึงประสงค์ด้านการจัดการนวัตกรรม
วิสัยทัศน์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคือ องค์กรสลาก มุ่งเน้นนวัตกรรม ส่งเสริมเศรษฐกิจสังคม เป็นที่ยอมรับของประชาชน
เพื่อมุ่งสู่องค์กรนวัตกรรม ตามค่านิยม iClear ด้านตัว I Innovation ได้กำหนดพฤติกรรมพึงประสงค์ไว้ 2 ข้อดังนี้
1. มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ บริการ และกระบวนการทำงาน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่การเกิดนวัตกรรม
2. ยอมรับแนวคิดและวิธีการทำงานรูปแบบใหม่ๆ ที่แตกต่างและหลากหลาย เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของทีม และพร้อมนำสู่การปฏิบัติ
พฤติกรรมพึงประสงค์ทั้งสองข้อนี้ เป็นพฤติกรรมตามค่านิยมองค์กรด้านสร้างสรรค์ D I Innovation ถือเป็นสิ่งสำคัญที่บุคลากรทุกคนพึงมี
จงกล้าที่จะคิดแบบสร้างสรรค์ และลงมือทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม